สวัสดีค่ะ พามาเก็บอาโวคาโดนะคะ วันนี้เนาะ จะเป็นต้นที่อยู่หน้าบ้านนะคะทุกคน ต้นนี้ก็จะสูงใหญ่มากนะคะ เลยต่อไม้ขึ้นไปอีกต่อหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะสอยลงมา ระวังไม่ให้มันกระแทก ตกกระแทกที่พื้นนะคะ เราจะระมัดระวังมากเนาะ เวลาเก็บอาโวคาโด เพราะว่าถ้าตกพื้นเนี่ยมันจะทำให้ช้ำ แล้วก็เวลาสุกมันจะเน่าได้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นต้นสายพันธุ์พื้นเมืองนะคะ ชิมดูแล้วก็มันอร่อยมากนะคะ มันแก่เต็มที่แล้วนะคะ เดือนนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ได้มาแบบนี้เลยทุกคน อยู่ที่ขนาดประมาณ 3 ลูกโลนะคะ ถ้าหากใครสนใจก็สามารถสอบถามได้นะคะ อันนี้คือเราจะเก็บตามออเดอร์เท่านั้นนะคะ ก็คือเก็บสดๆแบบนี้แล้วก็ส่งให้ลูกค้าเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากชิมนะคะ สามารถสอบถามได้ ออร์แกนิก 100% เลย อันนี้แค่ปลูกไว้หน้าบ้านเฉยๆนะคะ วันนี้ก็ได้มาเยอะพอสมควรนะคะ เต็มตะกร้าเลยนะคะ นี่ประมาณ 20 โลได้เนาะ สำหรับใครที่ต้องการนะคะ สอบถามได้ค่ะ